ตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าไร้สาย 40 โวลต์นะครับ จะเป็นมอเตอร์หลังนั่นเองครับ จาก masaru ครับเขาจัดให้ครับ แล้วส่วนตัวใบของเขาเนี่ยสามารถใส่กับพวกใบน้ำมันก็ได้นะครับ ก็มีที่ระบายความร้อนด้านหลังด้วยก็จะมีใบพัดนะ ตัดได้ยาวๆนะครับ เบอร์ปรับได้ครับ ความเร็วรอบปรับได้ มีอยู่ 3 เบอร์ครับให้เราเลือกเดี๋ยวเรามาลองหญ้าแบบนี้กันดีกว่าครับว่ามันง่ายขนาดไหนให้ดูหญ้ารกๆโหดๆด้วยนะครับอย่างหญ้าประมาณนี้มันตัดง่ายๆอยู่แล้วครับ
ตัด แล้วก็จะ อย่าง
มันสบายๆอยู่แล้วครับ ใบเลื่อยวงเดือนเป็นขนาด 10 นิ้วนะ ที่ตัดหญ้าที่เขามีให้มานะเดี๋ยวเรามาดูที่รกๆกันบ้างดีกว่านะ
ครับ
นี่ครับที่รกๆแบบนี้นะครับขออนุญาตกอคลิปนะครับ เพื่อที่ไม่ให้มันน่าเบื่อครับนี่ฮะเห็นไหมมันสูงนะหญ้าก็ดูตัดไปเลยครับนี่ครับสวิงสวิงตัดไปแบบนี้ฮะไม่ต้องกลัวถ้ามันรกเราก็สามารถปรับเพิ่มเบอร์ได้ให้มันแรงกว่าเดิมได้ครับก็ใช้เป็นเบอร์
อ่า
3 ไปเลยนะตอนนี้ลุยครับลุยครับนี่ครับ
ครับ
เห็นไหมสังเกตได้เลยคือมันง่ายแล้วตัวเครื่องเนี่ยก็ไม่ได้หนักอะไรนะหญ้ารกๆแบบนี้สูงๆแบบนี้ก็คือตัดได้ชิวๆครับหญ้าธรรมดาไม่ตัดให้ดูหรอกครับเพราะว่ามันเด็กเกินไปนี่เอาหญ้าแบบนี้เลยนะครับนี่ครับเห็นไหมตัดง่ายใช้ง่ายครับก็จะประมาณนี้นะครับถ้าจะเอาทั้งทีเนี่ยก็เอาเป็นรุ่น
ครับ ครับ
40V ไปแบตเตอรี่นะครับถ้าเอาตัวเปล่าไปเนี่ยต้องมีแบตเตอรี่ของเขาอยู่แล้วหรือแบตเตอรี่ที่เป็นขั้ว
เลย แล้ว
DY นะจะสามารถใส่ด้วยกันได้นะครับบางใบก็ใหญ่ๆแบบนี้ครับพิกัดอยู่ที่ตะกร้าครับ
มัน